ค่ะจริงๆปัญหาโรคตาเนี่ยก็พบได้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ที่มักจะพบมากๆเนี่ยก็จะเป็นในพวกสัตว์ที่เขาเล่นกันหรือว่าจะได้รับอุบัติเหตุนอกจากนี้ก็ยังมีโรคอื่นอย่างเช่นพวกโรคตาแห้งฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แต่เมื่อความรู้เรามีมากขึ้นเราก็เลยทราบว่าตาแห้งเนี่ยทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างตามมาบางตัวถ้าเป็นมากถึงขนาดกระจกตาเป็นแผลเราก็เจอกันมาได้แล้วนะคะนอกเหนือจากนี้มันก็จะมีโรคอื่นๆที่ทุกคนอาจจะคุ้นหูอย่างเช่นพวกต้อหินต้อกระจกซึ่งเมื่อก่อนก็มักจะเจอในสุนัขกับแมวที่อายุค่อนข้างมากแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเจอในสุนัขกับแมวที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ สายพันธุ์เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าในสมัยนั้นๆเนี่ยเขานิยมเลี้ยงสายพันธุ์อะไรนะคะในปัจจุบันเนี่ยสุนัขที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากจะเป็นสุนัขพันธุ์เล็กแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นพวกหน้าสั้นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชิสุชิวาวาพวกปักสำหรับในแมวอะค่ะปัจจุบันเนี่ยคนเลี้ยงแมวมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าวิถีการดำรงชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปแล้วแมวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดเล็กไม่ต้องการที่จำนวนมากแล้วก็ค่อนข้างเงียบเรียบร้อยนะคะเราก็เลยนิยมเลี้ยงแมวมากขึ้นโรคตาที่เกิดขึ้นในแมวที่เราพบบ่อยมากในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคเกี่ยวกับน้ำตาแล้วก็เป็นโรคกระจกตาที่เป็นแผลเรื้อรังรักษาหายยากมากค่ะ วิธีการง่ายๆเลยที่อยากจะแนะนำให้เจ้าของเนี่ยก็คือการสังเกตจริงๆแล้วหลายท่านถามว่าจำเป็นต้องล้างตาไหมไม่จำเป็นต้องล้างตาเพราะว่าคนเราก็ไม่ได้ล้างตาเราทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในสุนัขกับแมวก็เช่นเดียวกันการสังเกตเนี่ยค่ะสำคัญมากเราจะสังเกตทราบได้ยังไงว่าผิดปกติเราจะทราบก็ต่อเมื่อเราทราบว่าสิ่งที่ปกติคืออะไรลักษณะดวงตาที่ปกติเนี่ยค่ะดูง่ายๆคือจับหน้าของสุนัขหรือแมวเนี่ยขึ้นมาหาแสงแดดไม่ต้องส่องให้แสงแดดกระทบดวงตามากจนเกินไปแค่ส่องในที่ที่สว่างหน่อยเราก็จะสามารถมองได้ว่ากระจกตาเขาควรจะต้องใส นะคะแล้วก็อาจจะมีการเล่นแสงอาจจะมีลักษณะของวิบวับนั่นก็แปลว่าปริมาณน้ำตาที่อยู่บนกระจกตาหรือผิวดวงตาเนี่ยมีปริมาณเพียงพอนะคะแล้วก็สังเกตอีกนิดนึงว่าตรงเยื่อบุตาขาวอะค่ะจะต้องมีสีขาวถ้ามีเส้นเลือดก็จะมีเส้นเลือดนิดๆหน่อยๆไม่มีมากนะคะไม่ใช่เป็นลักษณะบวมหรือแดง คราวนี้ความผิดปกติอะค่ะสามารถที่จะแบ่งออกได้เป็น3อย่างคร่าวๆอย่างแรกก็คือถ้าเป็นความผิดปกติน้อยๆสุนัขหรือแมวเนี่ยอาจจะกระพริบตาถี่กว่าปกตินะคะเราอาจจะต้องใกล้ชิดหน่อยเราถึงจะบอกได้ว่าเอ๊ะวันนี้ลูกเรากระพริบตามากหน่อยนะหรือบางตัวอาจจะเริ่มมีขี้ตาเป็นลักษณะสีขาวขุ่นถ้าเป็นแบบความผิดปกติระยะกลางก็จะเริ่มมีขี้ตาเป็นลักษณะออกสีเหลืองหรืออาจจะเป็นเมือกเยื่อบุตาขาวเนี่ยก็จะอาจจะมีลักษณะแดงเขาจะกระพริบตาถี่มากขึ้นหรือบางตัวก็จะมีน้ำตาไหลถ้าสมมุติว่าเป็นแบบที่รุนแรงมากๆบางตัวถึงขนาดหลับตาหรือปิดตาข้างนั้นไปเลยน้ำตาไหลมากๆบางตัวก็ไปหลบซ่อนอยู่นะคะหรือบางตัวเนี่ยเราเห็นว่าหลบซ่อนเราไปพยายามเอาตัวออกมาเขาไม่ชอบเขาอาจจะหันมางับเราก็ได้นะคะอาจจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงหลายตัวแนะนำให้แยกตัวที่ตาเจ็บเนี่ยออกมาอยู่คนเดียวนะคะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามารุมกันหรือเข้ามาพยายามช่วยแงะช่วยแกะนะคะเพราะว่าจะทำให้อาการเป็นมากขึ้นบางบ้านเนี่ยอาจจะมี Elizabeth Collar หรือตัวลำโพงนะคะอันนี้แนะนำมากโดยเฉพาะบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงที่หน้าสั้นๆมีติดบ้านไว้เลยเวลาที่เริ่มกระพริบตาถี่ๆหรือตาเจ็บเนี่ยให้เอามาสวมตัว collar อันนี้ค่ะจะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเขาเนี่ยเกาตาเขาเองโดยที่เขาไม่มีเจตนา นะคะนอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้แยกสุนัขตัวนี้เนี่ยออกมาไว้ในบริเวณที่จำกัดเราอาจจะคิดว่าเราใส่ลำโพงแล้วเราแยกจากสัตว์เลี้ยงตัวอื่นแล้วเขาน่าจะไม่ได้รับอันตรายแต่จากประสบการณ์เนี่ยสุนัขบางตัวจะเดินไปแล้วพยายามที่จะเอาหน้าตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปที่ขอบอะไรแหลมๆเพื่อที่จะเกาตาบริเวณที่เจ็บหรือบางตัวเนี่ยใช้มือหรือใช้ขาหน้าเนี่ยโกยผ้าเข้ามาข้างในคอล่าเพื่อที่จะถูตาเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนแนะนำว่าแยกเขาออกมาเลยในที่จำกัดเราจะได้สังเกตอาการนะคะ คราวนี้ถ้าประมาณครึ่งวันไปแล้ววันหนึ่งถ้าอาการเขาดีขึ้นเราก็สามารถที่จะถอดคอล่าถอดลำโพงแล้วก็เอาเขากลับไปอยู่ในกับเพื่อนๆเขาได้แต่ถ้าสมมติว่าอาการไม่ดีแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นมากขึ้นแนะนำอย่างมากให้นำมาพบสัตวแพทย์ค่ะ